สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังมืดนะคะ มืดแล้วกำลังเริ่มจะมืดมาก เราก็เลยมาถ่ายให้ดูนี่คือ เทศกาลไฟ ของเมืองบลัคพูลเนาะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะแล้วก็จะเป็น อย่างนี้อย่างนี้ค่ะ โชว์ไฟ ไปยาวเลยนะคะ ประมาณหก หกไมล์นะคะหกไมล์นะคะ ความยาวจากนี่เริ่มจากนะคะ ตรง ตรงนี้ค่ะค่ะเออค่ะ ก็ไม่ไกลจากตรงสตาร์เกตตรงนี้นะคะ อ่ายาวไปจนถึงปิสแปมนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยเนี่ยค่ะกำลังสวย พระอาทิตย์ก็กำลังใกล้จะตกดินนะคะนี่ค่ะถ้ายาวไปนะคะ ยาวไปจนถึงนู่นค่ะ Six Mile แต่ว่า เดี๋ยววันหลังจะขับรถชมวิวพาให้ดูนะคะอืมโชว์คร่าวๆก่อนเนาะค่ะอืมระยะเวลาเปิดไฟก็จะใช้อ่าอ่า September นะคะอ่าเดือนกันยาเนาะถึง November ค่ะ อาทิตย์แรกของเดือนอ่า November พฤศจิกาค่ะพฤศจิกาอาทิตย์แรกเราก็เราก็จะปิดไฟเนาะอืมนี่ค่ะทุกคนที่มาเขาก็จะขับรถดูไฟค่ะ เด็กๆก็จะชอบอืมแต่วันนี้ มือสั่นแล้วค่ะ เริ่มหนาวแล้ว วันนี้อากาศเย็นนะคะ นี่รถชามเรา รถรางเราก็วิ่งผ่านไป นี่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะเป็นช่วงหน้าเนี้ย จะมีรถไฟที่เราบอกว่าอาอายุเป็นร้อยปีมา มามาขับแล้วก็ให้ให้คนได้นั่งชมวิวกันนะคะ แล้วก็รถรางตัวเนี้ยก็จะประดับประดาไปด้วยไฟนะคะ แล้ววันหลังนางทาสจะพามาชมใหม่นะคะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตเข้าบ้านก่อน อ่าไม่ใช่บ้านเรานะคะ บ้านเพื่อนค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ